สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาราเคปกะเทย วันนี้นาราอยู่ที่ตลาดชาวสยาม วันนี้นะคะนาราบอกเลยว่านาราจะเปลี่ยนคอนเทนต์บ้างนะคะ หลายคนเนี่ยจะบอกว่าพี่นาราเปลี่ยนคอนเทนต์บ้างนะหนูเบื่อแล้ว <laughs> คลิปนี้นะคะอย่าคิดว่าเป็นการทำบุญเลย คิดว่านาราเนี่ยมาช่วยให้กำลังใจละกัน คอนเทนต์ของเราคือเป่ายิงฉุบถ้าชนะนาราเหมาหมด แต่ถ้าแพ้เนี่ยไม่เหมานะคะเดี๋ยวมาดูสิคะว่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดชาวสยามเนี่ยจะมีใครชนะนาราบ้างถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าค่ะไป คุณพี่สวัสดีค่ะ ขอเป่ายิงฉุบกับแม่หน่อยถ้าแม่ชนะหนูหนูเหมาหมดแต่ถ้าแพ้หนูไม่เหมา1 2 3ชนะเหมาหมดเลยค่ะแม่โอเคเหมาหมดเลย ถ้าวันนี้พี่เป่าชนะหนูหนูเหมาหมดแต่ถ้าแพ้หนูไม่เหมา โอเคบ้าชุบเดียวนะยิงชุบ ชนะเหมาหมดค่ะ เป่ายิงฉุบถ้าชนะหนูหนูเหมาหมดแต่แพ้หนูไม่เหมามายิงชุบ ชนะโอไม่เหมาพ่อขอเป็นกำลังใจให้นะคะเป่ายิงฉุบชนะหนูหนูเหมาหมดเลยมา ยิงชุบโอ้ยแม่ชนะเหมาหมดเลยค่ะตักมาเลยแม่100 กล่องถ้าทำนี้ชนะหนูหนูเหมาหมดเลยแม่กลับบ้านเลยนะมายิงชุบโอเคเหมาหมดเลยแม่กลับบ้านเลยนะสู้ๆกลับบ้านเลยค่ะโอเคมาถ้าวันนี้เป่ายิงฉุบชนะพี่เหมาหมดเลยแต่ถ้าแพ้พี่ไม่เหมา พร้อมไหมมายิงชุบไม่เหมานะลูกสู้ๆค่ะถ้าวันนี้เป่าชนะหนูไม่ได้กลับไวกว่าที่เคยมาเป็นแน่นอนแต่ถ้าแพ้หนูไม่เหมานะยิงชุบ ชนะเหมาหมดค่ะแม่เหมาหมดเลยเป่ายิงฉุบชนะหนูหนูเหมาหมดเลยแต่แพ้หนูไม่เหมา มายิงชุบ เหมาหมดเลยค่ะแม่สวัสดีค่ะเหมาหมดเลยนะแม่นะเหนื่อยไหมขายของทุกวันเนี้ย เหนื่อยเหรอโอเคเป่ายิงฉุบชนะหนูหนูเหมาหมดเลยยิงชุบเหมาหมดเลยค่ะชนะหนูหนูเหมาหมดแพ้หนูไม่เหมานะ ยิงชุบเหมาหมดเลยค่ะในนั้นด้วยแม่สวัสดีค่ะชนะหนูหนูเหมาหมดเลยนะแต่แพ้หนูไม่เหมายิงชุบ ไม่เหมาแม่โอเคโอเคสู้ๆนะแม่ต่อไปนะถ้าชนะพี่เหมาหมดแต่แพ้พี่ไม่เหมา ยิงชุบเหมาหมดเลยแค่มาเลยลูก ใครที่ติดตามนาราตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่านาราเนี่ยไม่ได้สำเร็จตั้งแต่แรกบางครั้งที่ไม่มีอะไรเข้ามาดีๆในชีวิตเนี่ยไม่รู้ว่ากรรมอะไรพอดีก็ดีไม่สุดแต่นาราเนี่ยได้เห็นพี่คนนึงรู้สึกว่าเขาปังมากพอเลยทักไปถามเขาตรงๆว่าแม่ทำไมถึงปังขึ้นนางก็เลยบอกว่ามึงเชื่อเรื่องมูไหมนั่นก็คือตะกรุดพระคุณพ่อแม่ใครมีตะกรุดนี้ไว้เนี่ยไม่มีทางตกอับแน่นอนได้ยัง ปังมากในระหว่างรอหนมครกพูดต่อเลยละกัน
เจ้าของแบรนด์พ่อค้าแม่ค้าที่ปังในตอนนี้ก็บูชาตะกรุดนี้ทั้งนั้นแหละ คนที่ล้มติดหนี้หลายสิบล้านก็ฟื้นกลับมารวยปังได้อีกครั้ง เพราะอาจารย์คัมภีร์หาดูได้อาจารย์คัมภีร์มีแต่ลูกศิษย์ปังๆ เพราะฉะนั้นไปบูชาได้เลยนาราแนะนำ
และใครที่อยากจะบูชาของมงคลแท้ๆเนี่ยแบบนี้นะจ๊ะติดต่อได้ที่พี่ไอซ์อาจารย์เนี่ยเขาคัดเลือกคนมาบูชาแบบนี้ไม่ใช่ใครมาเป็นก็ได้นะจ๊ะแบบพี่ไอซ์เนี่ยก็คือปังจริงก็ขึ้นเฟซนี้ไว้เลยนะรับรองเนี่ยทักไปเลยได้วัตถุมงคลแบบของแท้แบบปังๆอย่างฉันเลยจ้าอันนี้ที่นาราสั่งไปเนี่ยรอ16วันแต่บอกเลยว่าปังมากเนี่ยพออาจารย์เนี่ยเขาสักรายชื่อพ่อแม่เสร็จแล้วใช่ไหมคะเขามีการกล่าวอาราธนาพระคุณพ่อแม่หลังจากนั้นนะคะเขามีการปิดทองอัดมวลสารมหาเศรษฐีแบบเต็มสูตรว่านมงคลทุกชนิดค่าบูชาเนี่ยไม่แพงเลยนะราคาเพียงแค่ 2,999 บาทเพราะมันใช้ได้ตลอดชีวิตเราก็จะต้องสั่งเพราะว่ามีอันเดียวในโลกอันเดียวในโลกคือชื่อพ่อแม่เราพ่อแม่เนี่ยจะหนุนดวงเราแค่ 2,999 บาทเราอาจจะรวยเป็นแสนเป็นหมื่นก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสั่งเลยจ้า แม่สวัสดีค่ะขายของเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ถามนิดนึงหมดเนี่ยกำไรวันหนึ่งได้เท่าไหร่100 กว่าบาทแล้วพอเหรอ ไม่พอแม่ขอพูดอะไรอย่างได้ปะสู้ๆนะอย่าท้อนะจะร้องไห้เหรอ ทำไมอ่ะ จับมือหน่อยบอกลูกสาวซิทำไม มันเหนื่อยมากไหมแม่แม่มีภาระอะไรบ้าง ออกกระดาษนะแม่นะยิงชุบโอเคเหมาหมดเลยแม่ขอแบงค์พันหน่อยไม่ต้องทอนนะไปทำทุนนะสู้ๆนะคะแม่ไม่ต้องร้องผ่านไปให้ได้อย่าท้อนะหนูเข้าใจพ่อค้าแม่ค้านะ ใส่ถุงเลยค่ะสู้ๆแม่คนสวยสวัสดีค่ะ อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ11ค่ะ
ช่วยใครขายของเนี่ย
ช่วยพ่อกับแม่
พ่อแม่ไปไหน
อยู่อีกที่หนึ่งค่ะ
หนูมาขายคนเดียวเหรอ
ค่ะ
ถ้าวันนี้โทรไปบอกพ่อแม่ว่าหนูขายหมดแล้วจะเป็นยังไงนะ
ใจค่ะ
ดีใจงั้นวันนี้หนูออกกรรไกรพี่ทีนะยิงชบ พี่เหมาหมดเลย
ขอบคุณค่ะถ่ายรูปได้ไหม
ได้แต่โทรไปบอกแม่ให้หน่อยเดี๋ยวว่าแม่มีคนมาเหมาหนูแล้ว
ฮัลโหลแม่
เอออะไร
เขาเหมาหนูแล้ว แม่มารับหนูกลับบ้านเลย
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เขายัง
โอเคอ่ะนี่ลูก นี่โอเคสู้ๆนะพี่ชอบเด็กขยันอย่างนี้นะลูกขยันต่อไปนะคะดีใจไหม โอเคกลับบ้านไปกอดแม่นะสู้ๆค่ะลูกไป
มันแย่ลงทุกวันเลยอ่ะ ลงทุนเยอะแต่ของมันก็ขายไม่ออกบางทีก็จนเน่าจนเสียอย่างเงี้ย ขายยากค่ะมันเงียบมันแทบไม่มีคนเดินเลยอ่ะ ทุนหายกำไรหดไปทุกวันทุกวันเลย
พ่อแม่พี่น้องใครขายอาหารตามสั่งขายข้าวแกงมาเอาของไปแล้ว ใครอยู่ดีๆมาเอากับข้าวกับปลาเลยจ้า ด้วยเศรษฐกิจตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้พูดตรงๆว่ามันแย่พ่อค้าแม่ค้ามีแต่ทุนกำไรไม่มีวันนี้เป็นการที่นาราเหมาของอีกทอดหนึ่งเนี่ยไปให้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารตามสั่งขายข้าวแกงเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนให้กับพ่อค้าแม่ค้านอกจากทุนที่เขาได้วันนี้ไปแล้วมันคือกำลังใจนาราพูดมาตลอดเลยว่ากำลังใจคือสิ่งสำคัญนาราเนี่ยจะยืนยันว่านาราจะให้กำลังใจต่อไปเพื่อให้เขาสู้สู้จนกว่ามึงจะออกค่ะ ขายของเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีอะค่ะ
ขายดีเหรอ โอเค งั้นไม่ช่วยเหมาดีกว่าเพราะขายดี ขายดีหรือขายไม่ดี
ขายดีค่ะ
ไม่เหมานะไปขายดีขายไม่ดี
ขายดีขายดี
โอเคขายดี ยิงชบยิงชบ ยิงชบ ยิงชบ พี่ไปยิงชบบ้านไหนอะ